ตู้ฟ้าชาลี สวัสดีครับ ทริปนี้เราพากันกลับไปที่ แปดเก้า Camper ร้านที่เราทำภายในเจ้าตู้ฟ้าชาลี เพราะเราอยากให้ช่างช่วยทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับเราครับ นั่นก็คือเจ้านี่แหละครับ เป็นกล่องสำหรับใส่ของและวางแก้วน้ำ พอเอาไอเดียไปคุยกับพี่ภูมิเจ้าของ แปดสิบเก้า Camper เขาก็จัดให้เลยครับ แถมไม่คิดตังค์เราอีกต่างหาก เดิมทีกะว่าถ้าทำเสร็จก็จะกลับมาเปิดร้านหมาล่าต่อ แต่สรุปไม่ทันครับ ก็เลยถือโอกาสหยุดร้านซะเลย ไหนๆก็หยุดร้านแล้ว เราก็เลยพากันไปฉลองต้อนรับที่วางแก้วใหม่กันสักหน่อย
จริง โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบ
วันพุธ
วันพุธ เอ้า สงสัยกันนะสิว่าทำไมไม่ไปขายของ วันนี้เราได้เอาชาลีเนี่ยไปเพิ่มเติมอุปกรณ์มานิดหน่อย
อ่านี่ครับ
แล้วก็กลับมาไม่ทัน
ก็เลยไม่ได้ขาย
ก็เลยไม่ได้ขายกลับมาก็ประมาณห้าโมงกว่าหกโมงแล้ว
วันนี้ หกโมงแล้ว
นะวันนี้นะคะก็ถือว่าเราได้หยุดทั้งที เราก็จะ ออกเดินทางกันซะหน่อย
ไป test นี่ก่อน test ไป test กล่องที่ทำมาใหม่นะ
เฮ้ย นี่ อันนี้นะคะเป็นที่วางโทรศัพท์แล้ววางแก้วน้ำนะคะได้นะ นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ออกเดินทางไปณที่แห่งหนึ่ง ที่อยู่ภาคตะวันออก จังหวัดอะไรไทยสิ ภาคตะวันออก จังหวัดอะไรนะ
ไปเวลานี้ ไปไหนนะ
หนองคายแน่เลย เดี๋ยวนี้เราจะไปบางแสนกันนะคะ ที่เดิมไปลองจอดนอนกันที่แหลมแท่นนะคะ ที่เดิมก็มีเวลาน้อยเช่นเคยค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขายของให้ได้ โอเค คนขับพร้อม
พร้อม
คนนั่งพร้อม
พร้อม
เราไปกันเลย
ขออนุญาตปิดไฟฮะ
น้า แหมมีไฟเปิดไฟปิดไฟแหมไอ้เท่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่
เก้าสิบสิบเอ็ด
มอเตอร์เวย์ครับ นะมอเตอร์เวย์แล้วนับอะไรล่ะ
ฮะ
นับอะไร
นับว่ากินมังไปกี่วันแล้ว
ตอนนี้เราอยู่มอเตอร์เวย์แล้วครับเดี๋ยว
ใช่ จุดพักรถ
จุดแรกของเรา
จุดแรกของเราแล้วเดี๋ยวเราจะยิงยาวไปที่บางแสนกัน
บางแสนเลย
ซึ่งวันนี้เราก็จะไป ลองนอนกันที่บางแสนดู วันนี้ไหนๆก็หยุดแล้วก็อ่ะ
อืม เอาแต่หน่อย
เอาซะหน่อยมันไม่ได้เงินแล้วก็เสียเงินเพิ่มอีกสักนิด
วันนี้ก็
เนาะ
วันนี้เตรียมเสบียงเรียบร้อยแล้วกี่โมงแล้วตอนนี้
สามทุ่มสิบนาที
รวมสิบนาที
สามทุ่มสิบนาที
อืม
นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวันนี้อาจจะไปนอนแถวตรงแหลมแท่นแหละ
ก็เดี๋ยว อืม
เพราะตอนแรกเราดูที่เราคุยเรานี่ฉันคุยกับเจ๊สองนะจ๊ะ
อ่าที่ต่อ Channel
เจ๊สองคนคนพื้นที่
อืม
ก็คุยก็ไปอ่าหลังจากที่เราไปงานสิบอะไรกันมาก็เลยแลก คอนแทคกัน
อืม
แกก็เลยบอกโอ๊ยเดี๋ยวเขาบอกว่ามาชลบุรีแล้วก็ถามพี่ได้เลยว่านอนที่ไหนนั่น
จัดได้เลย
เราก็เลยถามเขาไปซะหน่อยว่าเออตรงจุดตรงไหนจอดนอนแบบได้อะไรเงี้ยแล้ว
อืม
พี่ปุ้ยน่ารักมากเลยนะ
อืม
ขับรถไปดูให้เลย
อ๋อเหรอเข้าไปดูให้แล้ว
เออขับรถไปดูให้เลยที่แหลมแท่นบอกว่าจอดได้มีห้องน้ำตรงนี้ เปิดได้ถึงตีหนึ่งอ่า
อืม
แล้วก็ขับรถไปดูที่อ่างศิลาให้ แต่ว่าอ่างศิลาเนี่ยเขาปิดประตูตอนสี่ทุ่มก็คือไม่ให้รถจอดนอนเนี่ยน่าเสียดายเรากะว่าเราจะเปลี่ยนพื้นที่แล้วก็ขับไปดูตรงหาดวอนเขาบอกว่าจอดได้เหมือนกัน
อ่า เออ อ๋อ ได้ อืม อืม
แล้วก็มีห้องน้ำเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย เดี๋ยวเรา
ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะว่าเราจะนอนตรงไหนกัน
อ่ะ ใช่ แต่ก็เหลือแค่สองตัวเรื่องแล้วว่าหาดวอนกับแหลมแท่น
อืม เออสองตัวเลือก อืม
นะจ๊ะไป ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนข้าวหลามเรียบร้อยแล้วนะคะ การขับรถของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวัง มากๆ
ใช่
<laughs> เนื่องจากที่แบบว่าเรา เคยเกิดเหตุการณ์ตรงมอเตอร์เวย์มานะแล้วก็กลัวระแวดระวังไปหมดนะ
ว่า
มองช่วยกันมองทางดูอะไรมีอะไรดำๆก็จะ ไม่ไม่เอาเลยอ่ะ <laughs> ระแวงกันไปหมดเนาะคราวนี้เราก็จะมา test ระบบกันสักนิดนึงว่าการนอนในรถเนี่ยมันจะสะดวกสบายจริงหรือเปล่านะเราไป test มาแล้วหนึ่งครั้ง แต่มันยังไม่มั่นใจไง
ใช่
เออมันยังไม่มั่นใจหรือมันยังไม่จุใจ <laughs> ใช่ต้อง
วันนี้ก็เลยต้องเทสอีกรอบหนึ่ง
test อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ที่นอนตรงไหน ไปกันเลย
เออ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะชายหาดบางแสน โอ
โล่งๆเลยครับ
้ โล่งๆเลยโล่งๆเลยวันนี้เป็นวัน พุธ โล่งมาก โล่งแบบโล่ง เดี๋ยวเราจะไปดูที่แหลมแท่นกันก่อน
อือฮึ
ว่าตรงนั้นเป็นยังไงกันบ้างเงียบสงบหรือเปล่าถ้ามันดีก็จะเอาตรงนั้นเลย
ใช่
แต่ถ้ายังไงเราก็จะไปดูที่หาดวอนอีกทีหนึ่ง
วอลอีกที
นี่นะคะมีร้านข้าวต้มด้วย ไม่ได้มานานมีร้านข้าวต้มเลย นี่ตรงนี้คือแหลมแท่น
ไหนสมัยที่เราเคยจะนอนเออมุมนั้นเหลี่ยมนั้นใช่ไหม ตอนนี้เรามาถึง อะไรนะแหลมแท่นแล้วครับจุดที่เราเคยมา
แต่เราก็เราไม่เคยมามาเวลาตอนสี่ทุ่มครึ่ง
อ๋อถือว่ามาเร็ว
มาเร็วมากเพราะทุกทีเราปิดร้านกว่าจะปิดร้านก็สามทุ่มใช่ไหมกว่าจะมาถึงนี่ก็เที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราขับไปดู
ไง มาเร็ว อืม
หาดตรงหาดบอลกันไหม
เราจะไปหาดวอนเลยใช่ไหม
อีกที่หนึ่ง ใช่
อือฮึ
ตรงนี้ก็
โอเค
เราเคยนอนแล้วไง
ถ้า อืม
เราเคยนอนตรงนี้แล้วเดี๋ยวลองขับไปตรงหาดวอน
ตรงนี้ก็จะมีเซเว่นนะเออพอพอตรงถ้าตรงนี้ก็มีตรงข้ามมีเซเว่น
ใช่
อืม
เซเว่น
ถ้าจะพักเองก็อาจจะขยับมาพักแถวๆนี้ก็ได้ใกล้ไฟใกล้เลย
อ่า
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน
เราขับรถกันมาที่หาดวอนเพื่อหาที่นั่งเล่นชิลๆกันก่อน ซึ่งวันนี้เป็นวันธรรมดา คนไม่เยอะมาก เลยคิดว่าหาดวอนน่าจะมีที่เหมาะๆ หรือบางทีไม่แน่ คืนนี้เราอาจจะจอดนอนกันแถวๆนี้เลยก็ได้ครับ
วันนี้ก็ หลวมๆนะคน
ใช่ มันเป็นวัน
วันธรรมดา
วันธรรมดาเนาะมันก็ ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูโซนที่ว่าเป็นร้านอาหารเยอะๆอะ
ใช่
เออว่าคนจะเป็นยังไง
ส่วนต้นๆนี้ก็น่าจอดนะไฟสว่าง
อ่า ไฟสว่างมีห้องน้ำปะล่ะ
ไม่แน่ใจไม่ทันได้ดูฝั่งนี้ ในร้านนี้เราเคยมากิน
ร้านนี้เคยมาแล้วโอ้โหดนตรีสดเลยครับ
เคยมาแล้ว เคยมาแล้ว
อ๋อ
มาฟังดนตรีสดได้สองเพลงร้านปิด ฉันแล้วงงเลย
ถ้าใครชอบแบบว่า บรรยากาศที่แบบคึกคักนิดนึงแต่ไม่วุ่นวายเนี่ยมาวันธรรมดาบางแสนน่ะ
อืม ใช่ใช่
ได้เลยก็พอแบบได้
ได้มีสีสันหน่อย
สีสันหน่อยคือคืนนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับวุ่นวายอืม
ไม่ ใช่ไม่เท่ากับวันเสาร์อาทิตย์
อ่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดใครไม่ชอบนี่คือต้องเลี่ยงเลย
ใช่อ่ะ
แต่ถ้าเกิดใครอยากมาม่วนจอยนี่คือเต็มที่เลย
เออ
เป็นไงตรงนี้มีเพลงฟังด้วย
มี <laughs>
ตอนนี้เราน่าจะอยู่
ที่จอดดีดนตรีไพเราะ
อยู่ช่วงต้น ต้นทางเข้าไหม
ใช่หาดบอน
เอ่อหาดวอนช่วงหาดวอนทางต้นทางเข้า
ก็
ตรงนี้ก็โอเคครับไม่มืด
อืมไม่มืดมากแล้วก็เพราะว่าถ้าไปจอดตรงแหลมแท่นน่ะก็คือมันก็เราเคยจอดแล้วอ่ะ
เออก็ดูปลอดภัยดี เออ ก็ เออมันก็จะเงาเงาหน่อย
ก็จะเงาเงาเงียบเงียบหน่อยตรงนี้ก็จะ
อืมหาไฟหน่อยหาไฟหน่อยมืด
คือคืน
เออ เออ
คืน
เออ
นิดนึง แต่ตอนนี้แหละเช้ามาจะได้ตื่นดู อะไรชายหาดบางแสน
เราได้จุดเหมาะๆสำหรับเราแล้วครับ ซึ่งตรงนี้ไฟสว่างและคนไม่ค่อยพลุกพล่านมาก และเราก็ได้นัดกับพี่หนึ่งและพี่ปุ้ยจากช่องเจ็ดสอง Channel ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นที่ใจดีมาต้อนรับเรา และพี่เขาบอกว่าคืนนี้พี่เขาจะมาจอดนอนเป็นเพื่อนเราด้วยครับ ก็เลยรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ออกมานอนนอกสถานที่แบบนี้กันนานแล้วครับ เราจัดรถกันอยู่ไม่นาน พี่หนึ่งกับพี่ปุ้ยก็มาถึงพอดีครับ
เดี๋ยวโอ้ยลมแรงเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ไป ไม่เราอ่ะเดี๋ยวไป ธรรมดาที่ไหน พากันมา
อืม
ลุยฝนแท้ๆอยู่ดีไม่ว่าดีนอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
อืม หางหางครับหางหางนี่หางหาง
เขาดูเรดาร์มาแล้วนะ
เออว่า
หางหาง
อืม
ไม่โดน ไม่เหลือ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวพอกลางออนนิ่งปุ๊บนะ
อืม
หยุด
หยุด
มันเปิดไม่ได้ธรรมดาแล้วไอ้
เอาครับฝนตกครับผม เอาครับนักสร้างคอนเทนต์ทั้งหลาย อ่าดึงเข้ามาดึงเข้ามา อันนี้ย้าย location นิดนึงนะครับฝนตกเลยมากาง awning กันหน่อย นะ
กลางออนนิ่งไล่ฝน
อุ้ยแต่แต่มันดูง่ายกว่านะ
เออมันดูง่ายมันเหมือนแบบว่าชักลอกออกมา
อ่า
ของเราของเรายังเป็นแบบ
เออเราเป็นพับม้วนม้วน
เขาช่องเขาใหญ่แล้วไงเราก็แบบ
อันเก่าก็พับ นี่พอมีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยต้องเปลี่ยน
เฮ้ย ใช่เขาก็เขาก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้วเขาก็เลยเปลี่ยน
เออเขาได้ใช้ของดี
เขาเลยใช้ของดีหน่อยอย่างเรานี่คือต้องแบบ เป็นม้วนๆหรือว่ากางร่มมอง เราช่องเล็กอย่างเงี้ยเลยยังไงก็ฝาก
อืม
ช่องเจ๊สองมาติดตามช่องนุชชี่เดอะแวนด้วย
ช่องรถตู้ฟ้าชาเดียว
เออช่องตู้ช่องตู้ฟ้าชาลีด้วยเปลี่ยนไปช่องแล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนนี่ก็ดีนะจะโดนแฮก
เปลี่ยนเปลี่ยนดีสภากรนะ
ใช่ไม่ได้เปลี่ยนในสรรพากรนะจะโดนแฮกไปนะ
ถึงฝนจะตกลงมาแต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้ย้ายที่มาคุยกันต่อ พี่หนึ่งกับพี่ปุ้ยคุยด้วยสนุกมากๆ มีเรื่องเล่าให้เราฟังเยอะแยะไปหมด ทั้งเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวกับรถตู้สีสดใสสีเหลืองคันนี้ และเจ๊สองลูกสาววัยประถมที่พากันออกเดินทางไปเที่ยวแทบทุกที่ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆครับ ยิ่งดึกก็ยิ่งคุยกันสนุกขึ้น เผลอแป๊บเดียวดูนาฬิกาอีกที ตอนนี้ก็ตีสองกว่าแล้วครับ
อ้าว
หายแล้ว
อ้าว
เออสุดท้ายไปแล้ว
อ้าว โอ้ยไม่ทันชาวบ้านเขาเลยไม่เคยทันใครก็เลย
อ่าเดี๋ยวจ้อง
พอจะถ่ายตามไปถ่ายครับไปแล้ว เคยทันใครเขาบ้างเนี่ยป๊าป๊าเราอ่ะ
อ่ามามาเปิดนะ
เนาะ
จบที่หาดวอนที่ตีสอง
ใช่
ตอนนี้ประมาณตีสองนิดๆเรากำลัง
นั่งคุยกันเพลินมาก
เพลินมาก
คือแบบ คุยกันสัพเพเหระเรื่องนู้นเรื่องนี้
อืม
มันก็เหมือนได้แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันอะ
เออ
นะเราก็ต้องไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากช่องใหญ่เขาหน่อย
<laughs>
ใช้คำว่าช่องใหญ่นะ เพราะว่าเรา
ช่อง เจ
ช่องเล็กมากเจ๊สอง Channel
เจสอง Channel ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะย้ายไป แหลมแท่น
ใช่เพราะว่าพี่พี่พูดบอกว่าเดี๋ยวตอนตีสามเนี่ยเขาจะมากางผ้าใบ
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวไปนอนตรงแหลมแท่นดีกว่า
อ่า
นะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องตามเขาไปก่อน
อืม
ไม่รู้เขาไปถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหกะว่าจะถ่ายซะหน่อยหายไปเลย
วันนี้ช่องเจสองเขามานอนเป็นเพื่อน
ใช่นอนเป็นเพื่อนนะ
นอนเป็นเพื่อน
ก็สบายสบายมีเพื่อนนอนแล้วคืนนี้
เออ
นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูที่หลับที่นอนกันว่า เราจะได้นอนหม่องไหน เดี๋ยวให้เจ้าถิ่นเขาไปดูก่อน
อ่า
เออ
ตรงนี้นะแล้วก็ก็ตามเส้นนี้นะ
อืมเดี๋ยวก่อนมาเนี่ย
โอเค
มื้อ แรกบนรถค่ะ
มือแรก
ได้ ตั้งขึ้นใช่ไหมว่าไง
อืมไม่ได้วางน้ำวางอะไรเลย
นะคะ มังสวิรัติมื้อสุดท้าย ในวันที่ สิบเอ็ดค่ะ ของเราเป็นข้าวกล้องแล้วนะ
อ๋อ
อือหือร้อน
ร้อนเหรอ
แสบปากออก
เรือร้อนเหรอ
อืม หลังมันก็เท่ากันเนี่ย
อืม
เราก็นั่งแบบนี้เลย อืม
ไม่ได้กินหรอกร้อนเนี่ย
เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดเลย ไอ้กินเนี่ยข้าวในรถเนี่ย
มือแรก
มื้อแรก รถเรามันต้องอเนกประสงค์
อืม
ล้างมือในรถได้ไหม
ล้างทำไมล่ะ เดี๋ยวก็เปียกรถแต่เดี๋ยว นี่กินข้าวอย่าให้เปียกแล้วกัน
อืม
ไม่ให้เลอะนะ
ถ้าเลอะ แล้วถ้าหนูฉี่รถที่นอนล่ะ
อืมไม่ได้ โอ้แล้วเพิ่งกินข้าว
ไม่มีหมอนสีฟ้าหรอ
มีนะ สีกรมสีน้ำเงินเลย นี่แต่ไม่แจ่ม
อืม ลืมตลอด
ซักแห้งครับ ไปอาบน้ำ
เราอาบมาแล้ว
เออเราเราอาบมาแล้วนี่นะดู เราอาบมาจากกรุงเทพแล้ว
ดีมากนี่ ทิชชู่แบบ เย็น
โฆษณาเข้า
ไม่ไม่ได้โฆษณา แต่ว่าอยากโฆษณาให้อยากให้รู้ว่า
มันมีอยู่
อยากให้โฆษณาเข้าใจปะ อยากให้เข้า ฮากุ Extra Cooling Cleansing Bath
นี่เป็นทิชชู่เปียกแบบเย็น
ใช่แล้วมันชื่นใจจริงๆนะ ชื่นใจเหมือนเหมือนเราทาแป้งเย็นแต่ตอนนี้แสบหน้าไปหมดแล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยวใช้อันนี้เลยนะ เดี๋ยวใส่เดี๋ยว
แผ่นเดียวเอาอยู่ อาบน้ำแล้ว
อะไรเลยหน้าหรือเปล่า
น่า
อะไรเลยหน้า
รู้เลยรู้เลยรู้เลย รู้เลยว่าอะไรเลอะหน้าเธอ
อืม เพื่อนครับ เป็นไงมั่ง ที่นอนวันนี้บางแสนอีกรอบหนึ่ง
ก็ สบายๆค่ะ
อืม
ได้นอนกับที่นอนใหม่
ที่นอนใหม่
อยากเปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆ ก่อนจะพาน้องไปเก็บสี
อืม
อีกครั้ง
นี่ อันนี้สถานที่ก็เปลี่ยนนะไม่ใช่แหลมแท่น
ไม่ใช่แหลม
ทุกครั้งที่เราเคยนอน
ใช่
อืมก่อนถึงนะ
ก่อนถึง
ก่อนถึง
แหลมแท่น
อืม
ก่อนถึงที่เราเคยจอดนอน
อืม
อันนี้ตรงป้ายเลย
อืม
ป้ายแหลมแท่นเลย
ตรงนี้ตอนนี้ตีสามแล้ว
ตีสามกว่าแล้วเพิ่งกินข้าวเสร็จคิดดูอ้าวไม่อ้วนได้ไงอ่ะ
ครับ แล้วแถวนี้เขาเริ่มไม่นี่แล้วนะเริ่มเริ่มกางผ้าใบแล้วด้วย
กลางผ้าใบแล้ว ใช่
อืม
วันนี้เราก็ จะลาแล้วนะคะ
เจอกันพรุ่งนี้เช้า
เจอกันพรุ่งนี้เช้า เพราะอีกสองชั่วโมงก็จะเช้าแล้ว ไปแล้วค่ะกับหมอนพระ แล้วลูก
อืม
ของดิฉัน ดิฉันคลอดมากับมือ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน พี่น้องชาวไทย สองชั่วโมง ฝันเห็นเลข
ปิดกล้องด้วย
ไปแล้วนะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
โอเคผมสู่ยูทูบเบอร์
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
<laughs> ยังไม่ถึง
เอาแล้วค่ะเขาประกาศเขาไหวแล้วเนาะ
นอนก่อนนะทุกคน
ไป
เดี๋ยวเพิ่งปิดไฟ ไปนะ
อือฮึ อ๋อโอเค
ตื่นขึ้นมาพี่หนึ่งกับพี่ปุ้ยก็ออกไปแล้วครับ เพราะว่าต้องไปส่งน้องสองไปโรงเรียน ยังไงก็ขอบคุณผ่านคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ที่มานอนเป็นเพื่อน ไว้มีโอกาสคงได้เจอกันอีกครับ
ก็พอจะเปิดประมาณก็ ประมาณก็ เสื้อหมดแล้วสิพาหมูเออเออเออ เออเก็บพัดลมกัน
ล้อม
เออพัดลมใช้ดีนะคะ เออพัดลมใช้ดีนะคะเราใช้ของ
เนี่ยค่ะ
โบ โบนี้ โอเค ไปหาเอานะคะแปะลิงก์มาให้เรียบร้อยแล้ว ใช้ดีนะเราเปิดตั้งแต่ตีสามตอนนี้เก้าโมง
อย่างไม่มา
เก้าโมงเก้าโมงกว่าแล้วเก้าโมงครึ่งแล้วก็ยังไม่หมดนะแต่ว่าไม่ได้เปิดเต็มแรง สบตากับกล้องทีนะครับ ตอนนี้นะคะชัดชัยกำลังขับรถไปหาที่อาบน้ำ กับบรรยากาศบางแสนวันนี้ค่ะ ว้าว วันพฤหัสบดี ที่คนยังน้อยอยู่นะคะกับเวลาสิบโมงค่ะ
อืมไปอาบน้ำกันก่อนค่อยว่ากันว่าจะไปไหนต่อ
ใช่ไหมไปอาบน้ำกันก่อนใช่ไหม
ได้
เราจะพาไปกินอะไรอร่อยๆใช่ไหมวันนี้กินเอ่อกินเนื้อวันแรกของนุชชี่
ไปเปล่า
ใช่
ไม่ได้โกงเทพนะ
นับแล้ว ไม่ได้โกงเทพเจ้า
มาครับลงมาอาบน้ำ
อาบน้ำกันเสื้อผ้าน้องอยู่ไหนเนี่ย
หื
เสื้อผ้าน้อง
นี่ข้างหน้า
ไปอาบน้ำแล้ว
รองเท้า อาบน้ำ
มาบางแสนมันง่ายตรงนี้แหละ
ทำไม
มันมีจุดอาบน้ำไง
เออ
มันมีที่อาบน้ำให้ ก็เสียค่าบริการคนละสิบบาทก็ว่ากันไป
สิบบาทอยู่เปล่าไม่รู้เนาะ
เนาะสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ที่
อืม
เราก็แค่เตรียมเสื้อผ้าอุปกรณ์มาอาบน้ำ
อืม
เช้าไปทำงานได้ต่อ ไปเลย
เงา มาถึงร้านป้าจุกแล้วตอนแรกจะไปกินข้าวร้านป้าจุก
ใช่
แต่มาถึงแล้วหาที่จอดรถได้แล้ว ปรากฏว่า
เขารับแต่เงินสด
<laughs>
จบเลยเราคือสังคมไร้เงินสด
จบเลย เอาเราเงินสดแล้วแถวนี้มันไม่น่าจะมีตู้ เอ ที เอ็ม ไงก็เลยต้อง
ใช่ เราสังคมไร้เงินสดแล้วก็สังคมไร้เงินในบัญชีด้วย เออแต่ว่า เอออยากกินอ่ะ อยากกินร้านป้าจุกอ่ะเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า คือเขาก็ไม่ผิดหรอกเราไม่รู้เองอ่ะเรามันไม่ใช่แบบคนแบบติดเงินสดไง
อืม
เนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปก็คิดว่าคงจะไปกิน
หาร้านอื่น ดูร้าน
หาร้านอื่นไปกันเลย ไปกันเลยเศร้าเลยไปกันเลยจะจะไปเที่ยงเลยจะจะเปิดทันไหมเนี่ยคร้านหมาล่าเนี่ย
กุ้งอะไรนะกุ้งทอดซอสมะขามเหรอ
อืม
ห่อหมกปลาอินทรีแล้วก็หมึกผัดน้ำดำ
ใช่
วันนี้กิน ออกมังวันแรกครับ
ใช่โอ้ตายแล้วคือดูมาตั้งแต่แบบ ไม่กี่วันอะ ที่แบบอยากกินที่ที่เรากินมังอะตั้งแต่แบบสามวันแรกแล้วเราเห็นกุ้งทอดซอสมะขามคืออยากจะออกตั้งแต่ตอนนั้นอะ
อ่า
คือกินหนึ่งเดือนไงกินมังหนึ่งเดือนทุกๆปี
อืม
ให้กับพ่อกับพี่สาวคนแรกอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
โอ้ยวันนี้ได้ได้กินมันไม่ใช่ความทรมานนะแต่แค่รู้สึกว่า มันดูตั้งแต่สามวันแรก <laughs> เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อกี้นะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ทำการแวะเติมน้ำมันข้างทางค่ะเหตุเกิดจากที่ว่าน้ำมันหมดค่ะ นุชลีรายงานนุชลีถ่ายภาพ
ใช่ขับรถ
สันชัยขับรถขอบคุณค่ะ <laughs> ไปไม่ได้ยังไงไปไม่ได้ยังไง <laughs> ว่ามันเกณฑ์น้ำมันไม่ขึ้น โอ้โหเราสักกักกะมาแล้วนะกะมาแล้ว
เออ
โอ้โห ตายเลยถ้าเมื่อกี้เลี้ยวไปผิดทางนะมันผิดทางด้วยแหละเราขึ้นเราเราเราไปผิดทางแล้วพอ พอยูเทิร์นกลับมา
เดินกลับเออ
น้ำมันมัน มัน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 เตือนมัน
เตือน
ไม่รู้เนี่ยมันเตือนมันเตือนที่เรารู้เองอะว่ามันจะหมดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยไหลปล่อยไหลเลยหาปั๊มหาร้านค้าเลยหาร้านซ่อมมอไซค์เลยมันต้องมีบ้างแหละ เหลืออยู่ขวดเดียว แล้วเขาก็ไปดูดจากรถมาให้อีกยี่สิบบาท
เออกลัวกลัว
กลัวไปไม่ได้
มา ไปไม่ได้
เออกลัวเราไปไม่ถึงโอ้
ไหนแล้วเนี่ยปั๊มน้ำมัน
อย่านะครับ อย่าเสี่ยงนะครับ เขาบอกประมาณสองร้อยเมตรถึงน้ำปั๊มน้ำมันอยู่ขวามือ
นี่เราเดินมาไกลแล้วไม่เห็นปั๊มน้ำมัน
นั่นน่ะดิ โอเคครับแค่นี้ก่อนครับรายงานข่าวแค่นี้ครับผม